อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ น้ำสต๊อก โอ้ น้ำสต๊อก กับ ผัดกับผักกาดดองนะฮะที่เราต้มแล้ว อันนี้จะเป็นเครื่องของ ขาพะโล้บ้านหาดจันงามนะฮะ จะ ผัดให้มันเข้ากันนะฮะ ประมาณสัก 20-30 นาทีนะครับ ให้มันเนื้อมันเข้ากันและฉ่ำนะฮะ คือพอเวลากินไปแล้วมันจะออก ไม่แข็งมาก ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ข้าวขาหมูบ้านหานจันงาม สุขุมวิท 50 และสาขาทุ่งคุ 027428634 027428634 0905654779 0905654779 นะฮะ มีทั้งข้าวและขนมนะฮะ อนาคตลงกาแฟเพิ่มเติมนะครับผม นะฮะ แล้วก็ ที่จะมีนอกเหนือไปจากตรงนั้นก็คือ จะส่งเกี่ยวกับอาหารทะเลสดและแช่แข็ง ขึ้นคอนโดนะครับ และตามหมู่บ้านต่างๆนะฮะ เส้นสุขุมวิทยันสมุทรปราการนะครับผม ยังไงฝาก สินค้าไว้ด้วย สักพักน่าจะใช้ได้ ประมาณสัก10 นาที เอาให้นัวนะครับนัวเข้ากัน เวลากินกับข้าวขาหมูมันจะเนียน ครับขาหมูตุ๋นยาจีนนะครับ คากิ และไส้ ครับผมต้มจืด กลิ่นหอมชวนเลยนะครับ ใครที่ต้องการไขมันและความอร่อยนะฮะ ข้าวขาหมูบ้านหารจันทร์งาม สุขุมวิท 50 และทุ่งครุครับผม เห็นไหมครับ มันเดือดปุบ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 